สวัสดีครับ LISA ไม่ได้เป็นแค่ไอดอล K-POP เท่านั้น แต่เธอคือไอคอนวงการแฟชั่นระดับโลก วันนี้เราจะพาคุณไปดูว่าเหตุใด The New York Times ถึงเลือก LISA BLACKPINK ให้เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีสไตล์ที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า และทำไมเธอถึงมีอิทธิพลต่อโลกแฟชั่นมากขนาดนั้น ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า สำนักข่าว The New York Times ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสื่อระดับโลกที่ทรงอิทธิพล และน่าเชื่อถือมากที่สุด ได้เผยแพร่บทความแฟชั่นพิเศษ ที่ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม เขียนโดยแอนโทนี โรทูโน นักเขียนแฟชั่นชื่อดังผู้คร่ำหวอดในวงการมายาวนาน โดยในบทความชิ้นนี้เขาได้รวบรวมรายชื่อของบุคคลที่มีสไตล์โดดเด่นที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นการยกย่องเหล่าคนดัง ที่มีอิทธิพลทั้งในแวดวงแฟชั่น และวัฒนธรรมสมัยนิยม และหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างมากที่สุด ก็คือ LISA BLACKPINK หรือ LALISA MANOBAL ซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยผู้ทรงอิทธิพลระดับโลก ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวและสไตล์ที่ไร้ข้อจำกัด LISA ได้สร้างปรากฏการณ์ทางแฟชั่นที่สะกดสายตาทั่วโลก จนกลายเป็นไอคอนที่ทั้งวงการต่างจับตามอง ในบทความนั้นโรทูโนได้เขียนประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าบางคนสวมเสื้อคลุม บางคนสวมเสื้อคลุมของแพทย์ บางคนอยู่ในสนามกีฬา บางคนอยู่ในห้องพิจารณาคดี ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นตัวกำหนดรูปลักษณ์ของปีนี้ ซึ่งหมายความว่าคนที่เป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่นในปีนี้ ไม่ได้มีแค่ดาราหรือคนในวงการแฟชั่นเท่านั้น แต่รวมถึงคนจากหลากหลายอาชีพ หลากหลายบทบาทในสังคม ไม่ว่าจะเป็นหมอ นักกีฬา ทนาย หรือใครก็ตามที่มีอิทธิพล และมีสไตล์ในแบบของตัวเอง และในกลุ่มคนน่าสนใจเหล่านั้น ก็มี LISA รวมอยู่ด้วย เพราะเธอไม่เพียงแค่แต่งตัวดี แต่เธอยังใช้สไตล์ของตัวเอง บอกเล่าเรื่องราวและส่งพลังให้คนทั้งโลกเห็นว่า ความเป็นตัวของตัวเอง ก็สามารถกลายเป็นแรงบันดาลใจได้เช่นกัน แล้วทำไม The New York Times ถึงเลือก LISA BLACKPINK ให้เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีสไตล์ที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า คำตอบคือไม่ใช่แค่เพราะเธอสวย หรือใส่เสื้อผ้าราคาแพง แต่เพราะ LISA เป็นคนที่เปลี่ยนมุมมองของคนทั่วโลกที่มีต่อคำว่าแฟชั่นไปแล้ว เธอไม่ได้แต่งตัวแค่ให้ดูดี แต่เธอใช้แฟชั่นเป็นเครื่องมือแสดงความมั่นใจ ความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นตัวของตัวเอง เธอไม่ตามกระแส แต่กลายเป็นคนที่สร้างกระแสให้คนอื่นเดินตาม นั่นแหละครับคือเหตุผลที่เธอสมควรติดอยู่ในลิสต์นี้ ไม่ใช่แค่เป็นคนแต่งตัวสวย แต่เป็นคนที่นิยามคำว่ามีสไตล์ใหม่ด้วยตัวเอง LISA เป็นคนที่กล้าแตกต่างในแบบของตัวเอง เธอกล้าผสมความหรูหราเข้ากับความเรียบง่ายทำให้แฟชั่นของเธอดูแพง แต่ก็เข้าถึงได้ เธอกล้าใส่เสื้อผ้าวินเทจในวงการที่ใครๆก็นิยมของใหม่ และที่สำคัญ เธอกล้าเป็นตัวของตัวเอง แม้จะอยู่ท่ามกลางกระแส หรือแรงกดดันจากรอบด้าน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้ The New York Times มองว่า LISA ไม่ได้แค่แต่งตัวดี แต่เธอคือคนที่กำหนดหน้าตาของปีนี้ หรือพูดง่ายๆ ก็คือ เธอเป็นหนึ่งในคนที่กำลังนิยามว่าแฟชั่นของปี สองพันยี่สิบห้า ควรจะเป็นแบบไหน ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ LISA ได้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของวงการแฟชั่นระดับโลก ด้วยการได้รับเลือกให้เป็น Global Brand Ambassador ให้กับแบรนด์หรูชื่อดังระดับโลกอย่าง Bulgari และ Louis Vuitton ซึ่งทั้งสองแบรนด์นี้ไม่เพียงแต่มีประวัติศาสตร์ยาวนานเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา มีระดับ และทรงอิทธิพลในวงการแฟชั่นมาโดยตลอด การที่ LISA ก้าวเข้ามาเป็นตัวแทนระดับโลกของแบรนด์เหล่านี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความดังเพียงอย่างเดียว แต่มาจากเสน่ห์เฉพาะตัว และความสามารถในการใส่แฟชั่น ให้กลายเป็นเรื่องของศิลปะ สิ่งที่น่าสนใจคือ ทุกครั้งที่ LISA เลือกใส่หรือถือไอเทมอะไรสักชิ้น ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า รองเท้า หรือแม้แต่เพียงแค่เปลี่ยนทรงผม สิ่งนั้นมักจะกลายเป็นกระแสในทันที แฟนๆ ทั่วโลกรวมถึงสื่อแฟชั่นและคนดัง ก็ต่างจับตาดูว่าเธอจะใส่อะไร ทำผมแบบไหน แต่งตาอย่างไร จนถึงขั้นที่แบรนด์สินค้าหลายเจ้า พร้อมปล่อยไอเทมรุ่นเดียวกับที่เธอใส่ทันที หลังงานอีเวนต์หรือโพสต์ภาพในโซเชียลมีเดีย จะเรียกว่า LISA คือผู้จุดประกายแฟชั่นในยุคนี้ก็คงไม่เกินจริง แต่สิ่งที่ LISA ทำได้มากไปกว่าการแต่งตัวสวย หรือสร้างกระแสแฟชั่นก็คือ เธอกำลังเปลี่ยนแปลงโลกแฟชั่นให้เปิดกว้างมากขึ้น LISA ในวันนี้ไม่ได้แค่เป็นศิลปินเกาหลีหรือดาราไทยที่ไปดังในต่างประเทศแล้ว แต่เธอคือตัวแทนของศิลปินเอเชีย ที่ก้าวขึ้นสู่เวทีแฟชั่นระดับโลกอย่างสง่างาม ในอดีต วงการแฟชั่นระดับสูง มักถูกครอบงำด้วยภาพลักษณ์ของฝั่งตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง สีผิว หรือวัฒนธรรม เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าสไตล์ไม่จำเป็นต้องมีเชื้อชาติ ไม่จำเป็นต้องจำกัดด้วยเพศหรือประเทศต้นทาง และไม่ต้องมีรูปร่างหน้าตาตามแบบแผนเดิมถึงจะโดดเด่นในโลกแฟชั่นได้ และ LISA ก็เป็นหนึ่งในแรงผลักดันสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนี้ ในบทความของ The New York Times ยังได้เผยอีกหนึ่งแง่มุมของ LISA ซึ่งหลายคนอาจยังไม่เคยรู้มาก่อน นั่นคือ เธอเป็นนักสะสมของเล่นศิลปะตัวยง และของเล่นที่ LISA หลงใหลเป็นพิเศษก็คือลาบูบู ตุ๊กตาตัวเล็กหน้าตาแปลกตา มีสีพาสเทลน่ารักน่ารัก จากแบรนด์ดังอย่าง Pop Mart ซึ่งเป็นแบรนด์ของเล่นสะสมที่กำลังมาแรงสุดๆ ในระดับโลก ลาบูบูไม่ใช่ของเล่นธรรมดา แต่มันเป็นของสะสมที่มีเอกลักษณ์ ทั้งในแง่ของดีไซน์ ความคิดสร้างสรรค์ และจำนวนที่มีจำกัดในแต่ละรุ่น จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมคนดังระดับโลกหลายคน ถึงหลงใหลในคอลเลกชันนี้ ไม่ว่าจะเป็นรีฮันน่าหรือเอมมาโรเบิร์ตส์ของสะสมศิลปะจาก Pop Mart ไม่ได้เป็นแค่ของน่ารักหรือของเล่นตามกระแสเท่านั้น แต่มันสะท้อนถึงรสนิยมที่ลึกซึ้ง และตัวตนภายในของ LISA ได้อย่างชัดเจน มันบอกกับเราว่า LISA ไม่ใช่แค่คนที่แต่งตัวสวย หรือมีสไตล์เฉียบเฉพาะภายนอก แต่เธอยังมีสายตาที่เฉียบคมในเรื่องของศิลปะและดีไซน์ เธอสามารถมองเห็นความงามในสิ่งเล็กๆ รายละเอียดเล็กๆ ที่คนทั่วไปอาจมองข้าม อย่างรูปร่าง สี โทน หรืออารมณ์ของของเล่นแต่ละชิ้น และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าสำหรับ LISA แฟชั่นไม่ได้จำกัดแค่เรื่องเสื้อผ้าหรือภาพลักษณ์ภายนอก แต่มันคือความงามที่แทรกอยู่ในทุกรายละเอียดของชีวิต ตั้งแต่สิ่งที่เธอใส่ สิ่งที่เธอถือ ไปจนถึงสิ่งที่เธอเลือกสะสมไว้ในห้องนอนของตัวเอง เธอไม่ได้ใส่แฟชั่น เธอใช้ชีวิตแบบมีสไตล์ในทุกมิติของความเป็นตัวเอง LISA มักจะแชร์ภาพของลาบูบูที่เธอสะสมไว้ในโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่พกติดตัวไปในห้องแต่งหน้า เบื้องหลังงานแฟชั่น และทริปท่องเที่ยว มันแสดงให้เห็นว่าเบื้องหลังความเฉียบ เท่ และหรูหราในวงการแฟชั่น LISA ก็ยังมีอีกด้านที่น่ารัก อ่อนโยน และเต็มไปด้วยความเป็นตัวตนของเธอ และนั่นยิ่งทำให้แฟนๆ รู้สึกใกล้ชิดกับเธอมากขึ้น เพราะเธอไม่ได้เป็นแค่ไอคอนระดับโลก แต่ยังเป็นคนธรรมดาที่มีความชอบเฉพาะตัว มีความเป็นเด็ก มีความสุขกับสิ่งเล็กน้อยเหมือนกับทุกคน แม้ว่า The New York Times จะเน้นย้ำว่าแฟชั่นเป็นเรื่องส่วนตัวและขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน แต่การที่ LISA ถูกยกให้เป็นหนึ่งในผู้นำด้านสไตล์ของปี สองพันยี่สิบห้า นั้น กลับกลายเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่า เธอไม่ได้เพียงแค่สวมใส่เสื้อผ้าให้ดูดีเท่านั้น แต่ LISA ได้ทำมากกว่านั้น เธอได้นิยามความหมายของแฟชั่นใหม่สำหรับคนยุคนี้ แฟชั่นในแบบของ LISA ไม่ได้หมายถึงแค่การตามเทรนด์หรือการแต่งตัวให้เข้ากับสังคม แต่หมายถึงการแสดงออกถึงตัวตน ความมั่นใจ และการกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง เธอทำให้แฟชั่นกลายเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารความคิด ความรู้สึกและพลังของคนรุ่นใหม่ นี่คือเหตุผลที่ The New York Times ยกย่อง LISA BLACKPINK และนี่คือเหตุผลที่ทุกครั้งที่เธอปรากฏตัว แสงสปอตไลท์ถึงส่องไปที่เธอ เธอกลายเป็นผู้ขโมยกระแสในโซเชียลมีเดียที่ไม่มีใครเทียบได้ ทุกการปรากฏตัวของ LISA กลายเป็นไวรัล ทุกลุค ทุกสไตล์ของ LISA กลายเป็นสิ่งที่ทั่วโลกจับตามอง แล้วคุณคิดว่าสไตล์ไหนของ LISA ที่คุณชื่นชอบมากที่สุด คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ขอบคุณครับ